สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามมากินที่บ้านผู้ดี วันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนู ข้าวต้มกุ้ยนะคะ แม่ทำเครื่องเคียงสี่อย่างนะวันนี้ นะคะ ดูก่อน มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่ให้ดู นะคะ มี ไข่ฝอยนะคะ ไข่เจียวฝอยนะคะ แล้วก็คะน้าน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็กะหล่ำ ผัดน้ำปลานะคะ แล้วก็กุนเชียงนะคะ เป็นเมนู แล้วก็ข้าวต้มนะคะ แม่ต้มเองนะคะวันนี้ เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นของ ของวันนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มทานกันเลยค่ะ ข้าวต้มกุ้ยนี่ไม่รู้มาจากภาษาอะไรนะคะ แต่ว่าแม่ก็เคยกินอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ชอบประทับใจ นี่ค่ะ ไข่ฝอย ไข่เจียวฝอยนะคะ สำหรับอาหารวันนี้แม่จะแม่ทำ เอ่อ อ่อนๆนะคะ แม่ใกล้คลอดแล้วนะ ปีใหม่นะวันที่หนึ่งนะใกล้คลอดนะคะ <laughs> กุนเชียงนะ ถ้าใครอยากมากินนะคะ ตามมากินได้นะคะ ที่บ้านพูดดีนะคะ เดี๋ยวแม่ทำให้กิน เครื่องเคียงเรามีสี่อย่างเลยนะคะวันนี้ ทำสี่เมนูเลย นี่ค่ะกะหล่ำ กะหล่ำผัดน้ำปลานะคะ นานๆกินทีก็อร่อยเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้ที่นครพนมนะคะ หนาว สิบเจ็ด องศานะวันนี้ มีแดดออกร้อนๆนะคะ สิบเจ็ด องศาแล้ว ใครยังไม่กินข้าวเช้านะคะ มานะคะ มาเร็วมาเร็ว ตอนที่แม่อยู่ที่ เอ่อทำงานอยู่แถว อยู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ แม่กินบ่อยมาก ไปกินอยู่ตรงเอ่อ ไปกินอยู่ตรง แจ้งวัฒนะเท่าไหร่ไม่แน่ใจ อยู่ตรงข้าม ที โอ ที นะคะ เยื้องๆ ที โอ ที นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย เขาจะทำดึกๆถึงเช้านะคะ ข้าวต้มกุย แม่ก็ไม่แน่ใจในประวัติของมันว่าข้าวต้มกุยนี่มาจากคำว่าภาษาอะไรนะคะ กุยไม่แปลว่า <laughs> แต่งตัวกุยกุยไม่ได้เรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แม่ไปกินบ่อยนะคะ กับสามีพาไป เขาจะมีเมนูเยอะ คือเราเลือก ในชุดให้เลือกสามถึงสี่อย่างนะคะ สั่งเป็นชุดๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องสั่งแม่ทำเอง เก็บเต็มทุกเมนูนะคะ อ๋อบรรยากาศนะคะ ที่นครเมื่อวานเมื่อวานนะคะ ดูในข่าว เก้าจุดแปด องศานะคะ วันนี้ สิบเจ็ด องศานะคะ ก็อุณหภูมิ ปรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะ วันนี้ไม่หยุดนะคะ วันนี้วันวันอาทิตย์นะคะ อยู่บ้านเราก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ มาทำ เมนูนะคะ อยากกินนะคะ <laughs> ไม่ได้กินนานแล้ว เป็นเมนูล้างตู้เย็นของแม่เองนะคะ มีอะไรก็จับมาทำก่อนนะคะ อร่อย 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 <laughs> ชมตัวเองนะคะ ยังไม่มีใครตื่นขึ้นมากินเลย เพราะลูกยังไม่ตื่นเลยนะ วันนี้เช้าอยู่นะคะ เจ็ดโมงเอง เพิ่งเจ็ดโมงนะคะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ ข้าวต้มกุ๊ย ข้าวต้มอุ่นๆ กับเครื่องเคียงนะคะ <laughs> อันนี้เมนูรอบเช้านะคะ เดี๋ยวรอบบ่ายดูอีกที แม่ทำอะไรกิน ยังเหลืออะไรให้แม่ทำให้กิน เพราะว่าในตู้เย็นของหมดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากมากินนะคะ ตามมากินได้นะคะ ที่บ้านพูดดี เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ อืม หมดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ข้าวต้มกุ๊ยนะคะที่แม่ กินโชว์นะกินให้ดูนะ ที่แม่ทำเองนะคะ ถ้าใครอยากกินนะคะ ก็ตามมากินได้ที่บ้านพูดดีนะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากทานนะคะ ตามมากินได้ที่บ้านพูดดีนะคะ แล้วก็ฝาก ช่องของแม่ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของแม่คือ ชื่อช่องนะคะ Rungthiwa phuddi ภาษาอังกฤษ แล้วก็ขีด Rungthiwa phuddi ภาษาไทยนะคะ Channel นะคะ ค้นหาได้นะคะ หรือใครอยากติดตามแม่ใน Facebook ได้นะคะ นะคะ ชื่อ แม่น้องน้ำหนึ่งนะคะ แม่น้องนิวแม่น้องน้ำหนึ่งน้องนิวเยียนะคะ Rungthiwa phuddi นะคะ สามารถติดตามแม่ได้สองช่องทางนะคะ อิ่ม <laughs> อิ่มค่ะนิดเดียวนะกินนิดเดียวเอง สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าก็ขอ ขอบคุณนะคะผู้ติดตามนะคะผู้ที่ รับชมนะคะ แล้วก็ ถ้าใครนะคะ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจติดตามให้แม่ด้วยนะคะ ช่องของแม่นะคะ ทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ YouTube แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ ว่าแม่จะพากินอะไร อีกนะคะ เอาไว้วันหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ทำให้กินทำให้ทำแล้วก็มาดูกินให้ดูนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ฝากติดตามแม่ด้วยกันแล้วกันนะคะค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย